สวัสดีครับ Open Source COVID Thailand ก็จะมาอัปเดต item ที่ 1 นะครับ item ที่ 1 เนี่ยเป็น item ที่แพทย์ต้องการที่ผ่านมาเนี่ยเราจะใช้คำว่า Modular Tent นะครับ แต่วันนี้ผมจะขอปรับ คำเรียกว่าเป็น Modular ARI Clinic นะครับตรวจคนไข้นอกอาคารนะครับ เพื่ออาจจะได้เห็นภาพว่าตัว Modular เนี่ยที่เป็นตัวที่เราใช้ว่ามาประกอบติดตั้งอยู่นอกอาคารนะครับสำหรับการตรวจคัดกรองคนไข้ที่มีอาการหวัดไอจามนะครับ ที่สงสัยว่าจะมีอาการของผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 นะครับ ซึ่ง แบบนี้ก็เป็นแบบล่าสุดของทางวชิระพยาบาลนะครับ แล้วก็ตัวที่ติดตั้งอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่วชิระพยาบาล แต่จริงๆจะมี เอกชนอื่นที่กำลังออกแบบอยู่นะครับ พัฒนาแบบอยู่ แล้วก็มีแบบของ SCG นะครับ ซึ่งติดตั้งที่ราชวิถีแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาพูดถึงแบบที่จะใช้ติดตั้งอยู่ที่ราชวิถีนะครับ ก็ คอนเซ็ปต์ก็คือเป็น2ฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของผู้รับเข้ามาตรวจ ด้านซ้ายมือเนี่ย ซึ่งจะเป็นฝั่งที่ไม่มีระบบปรับอากาศนะครับ แต่จะเป็นลักษณะของการดูดอากาศ ซึ่งจะสร้างแรงดันลบนะครับ หรือว่าเรียกว่า negative pressure นะครับ เพราะฉะนั้น ระหว่างที่ผู้เข้ามาตรวจเนี่ย จะไม่มีอากาศเล็ดลอดออกมาข้างนอก ซึ่งป้องกันการติดกันเองระหว่างผู้ที่เข้ามาตรวจนะครับ อีกฝั่งหนึ่งด้านขวาในรูปนะครับ ก็จะเป็นฝั่งที่แพทย์พยาบาลเนี่ยเข้ามา ทั้งสองฝั่งนี้จะไม่เชื่อมถึงกันนะครับ จะมีถุงมือที่ยื่นเข้าไปเพื่อทำการเก็บตัวอย่างของผู้ป่วย นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ไปดู ของจริงกันนะครับ ที่ อันนี้ของจริงเราก็เอามา
ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่
อันนี้เป็นของจริงนะครับ ผม ไปดูที่หน้างานวันที่ติดตั้งมาแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ย
โรงพยาบาลวชิระนะครับ หรือ คณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลนะครับ
ใช้งานอยู่แล้วนะครับที่
ที่จุดที่มีการติดตั้ง
วชิระพยาบาลนะครับ
สิ่งที่แพทย์ต้องการ
ท่านใดที่ต้องการที่จะ
หมายเลขหนึ่งเลยก็คือ MODULAR ARI Clinic นะครับ
ทำไปติดตั้ง
หรือ Modular Tent นะครับที่ผมโพสต์ไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ
ตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยขอสามารถ ขอแบบไปที่วชิระพยาบาลหรือเข้ามาดาวน์โหลดที่ Open Source COVID
ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับคัด กรอง ผู้ป่วย
Thailand ได้นะครับ
นะครับ ไม่ใช่ผู้ป่วยผู้ที่คิดว่าป่วย
ก็อันนี้จะเห็นว่าด้านนี้จะเป็นด้านของ
หรือผู้ที่สงสัย นะครับ
แพทย์นะครับซึ่งเข้ามานะ
คือจุด เต็นท์นี้ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของ
ครับ ด้านนี้จะปรับอากาศ แล้วก็
แพทย์และพยาบาลนะครับ
มีแรงดันที่เป็น positive pressure นะครับ
อีก ด้านหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นจะไม่มีอะไรอากาศไหลเข้าไปนะเพื่อป้องกัน
จะเป็นฝั่งของ
อากาศที่ไหลเวียนเข้าไปสู่
เนี่ยครับด้านนี้ จะเป็นฝั่งของ
แพทย์และพยาบาล
ผู้ที่เข้ามาทำการตรวจนะครับ
นะครับในกรณีที่ว่า มีการ
ด้านนี้จะเป็น negative pressure
อากาศนั้นมีเชื้อโควิดติดอยู่ด้านนี้จะเป็นด้านของ
นะครับด้านนี้จะเป็น negative pressure ด้านนู้นจะเป็น positive pressure นะครับ
คนไข้นะ ครับ ด้านนี้จะทำ negative pressure นะครับ
อันนี้ก็เป็นจุดติดตั้ง เป็นจุดติดตั้งในสนามเลยนะครับในที่ที่มีที่ว่างนะครับ
ซึ่ง เดี๋ยวเนี่ย
ประมาณ 6เมตรคูณ
ท่านก็จะสังเกตว่าประตูตรงนี้
4 เมตรก็น่าจะมีพื้นที่ในการติดตั้งได้
จะปิดในขณะตรวจนะครับ แล้วก็เปิดออกมา เพราะฉะนั้นในระหว่างการเปิดออกมาเนี่ย
คลินิกที่ใช้งานจริงนะครับ
มันจะไม่มีเชื้อโควิดหรือ
ก็อยู่นอกอาคารนะครับ
เชื้อหวัดต่างๆเนี่ยเล็ดลอดออกมา เพราะว่าเราได้สร้าง negative pressure อยู่แล้วใน
การติดตั้งขั้นสุดท้ายนะครับ
chamber ฝั่ง
นี่ก็เป็น
ผู้ป่วยนะครับ
แอร์นะครับข้างบนก็เป็น
ด้านนี้จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยก็จะเป็น
ท่อที่สร้าง
air duct
ทั้งฝั่ง positive และฝั่ง negative
นะครับ supply อากาศเย็นนะครับ จาก air condition นะครับ ไปเข้าสู่ฝั่ง ของแพทย์และพยาบาลนะครับ
นี่ครับตัวเป็นๆของอาจารย์อนุแสงนะครับ
ด้านนี้ก็จะเป็น
เป็นผู้นำเข้ามาดูเอง
เฉพาะ ตัว พัดลมดูดอากาศเพื่อสร้างแรงดันลบนะครับ
<laughs> ครับอันนี้เรา ก็สำหรับโรงพยาบาลที่ได้แบบไปก็
ช่องตรวจเนี่ยจะมี 5 ช่องนะครับ ปัจจุบันแบบที่ออกนะครับ
คิดว่า อันนี้น่าจะเป็นจุดที
เนี่ยก็จะเห็นการใช้งานนะครับแต่ก็จะเห็นเข้าไปนะ
่
การใช้งานก็
เอามาใช้ได้นะครับ
จะเป็นลักษณะข้างในเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ยังติดตั้ง ไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่า ตรงนี้การพูดคุยของคนไข้ตรงนี้จะใช้ลักษณะของอินเตอร์คอม นะครับไม่
อันนี้ก็คือการสื่อสารเนี่ย
มีการ พูดถึงกันนะครับเนี่ยอันนี้เป็นอินเตอร์คอมนะครับฝั่งหนึ่งจะเป็น
จะเป็นใช้ เป็น interphone นะครับ
ผู้ป่วยฝั่งหนึ่งจะเป็นแพทย์นะครับ จะมีการพูดถึงกันนะไม่มีการสัมผัส โดยตรงใด ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการใช้มือสัมผัสหรือว่า
เดี๋ยวพูดมาอีกทีนะครับพูดมาอีกที
มีการหายใจรดกันจะไม่มีตรงนั้นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ของจริงเลยนะครับ ของจริงนะปัจจุบันเนี่ยใช้งานแล้ว แต่ว่าช่องที่เป็นช่องกลมๆนะ ในการใช้งานจริง ๆ ช่องนี้จะติดตั้งถุงมือนะครับ
เนี่ยครับก็โดมก็จะผ่านช่องนี้ไปเลยนะครับ
ซึ่งสามารถ สอดถุงมือเข้าไปเพื่อเก็บตัวอย่างนะครับ
ช่องนะครับช่องนั้นนะครับ
อันนี้ไม่ได้ใช้มือเปล่าๆนะจะเป็นถุงมือ
ถ้าเรา มีลักษณะของกระดาษหรือควันอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าลมเนี่ย
สอดเข้าไปนะครับเพื่อป้องกัน
ไหลจากด้านนี้ซึ่งเป็น
การสัมผัสโดยตรง
positive pressure นะครับ
ของ
ไปด้านนู้นนะครับ
เนี่ยจะเป็นลักษณะของการใช้ถุงมือนี่เป็นลักษณะของดูว่า
จะเห็นว่าอันนี้ครับจะไปไหลไปด้านนู้น
แรงดันนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งแพทย์เนี่ยจะเป็น positive pressure เนี่ยจะเห็นว่า
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตรง นี้ จะสวมด้วยถุงมือ
แรงดันเนี่ย
นะครับซึ่งสามารถที่จะยื่นไปทำหัตถการกับ
เป็น positive อยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันเชื้อเนี่ย
ผู้ป่วยด้านนอกได้นะครับ
เล็ดลอดเข้ามาจากฝั่ง
แล้ว sample ของผู้ป่วยก็จะทิ้งไว้ด้านนู้นเลยใช่ไหมฮะ
ผู้ป่วยหรือผู้มาตรวจ นะครับ
แล้วค่อยมาเก็บ sample ออกทีหลังนะครับ
ก็ แบบ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ มีการใช้งานแล้วก็
ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่
สำหรับโรงพยาบาล โรงพยาบาลหรือ
โรงพยาบาลวชิระนะครับหรือ
เอกชนที่ต้องการจะนำแบบนี้ไปพัฒนาหรือไป
คณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลนะครับ
สร้างใน
ที่จุดที่มีการติดตั้ง
พัฒนาให้มันดีขึ้นหรือว่าสร้างเป็นลักษณะของการติดตั้งให้มันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเนี่ย
สิ่งที่แพทย์ต้องการ หมายเลขหนึ่งเลยก็คือ MODULAR ARI Clinic นะครับ
ก็ติดต่อขอแบบไปได้นะครับ
หรือ Modular Tent นะครับที่ผมโพสต์ไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ
ซึ่ง ก็ ทางวชิรพยาบาลนะครับร่วมกับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับคัดกรอง
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังแล้วก็บริษัท NL
ผู้ป่วย
ร่วมกันพัฒนาแบบแล้วก็บริษัท NL เนี่ยเป็นผู้รับเหมาติดตั้ง
นะครับไม่ใช่ผู้ป่วยผู้ที่คิดว่าป่วย หรือผู้ที่สงสัย นะครับ
ตรงนี้เนี่ย
คือจุด
การติดตั้งเนี่ยใช้เวลา
เต็นท์นี้ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของ
สั้นมากครับ เท่าที่ทราบเนี่ยประมาณ 4วัน
แพทย์และพยาบาลนะครับ
นะครับ4วันเสร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยการติดตั้งตรงนี้เนี่ยมีความคล่องตัวนะครับแล้วพื้นที่ใช้ไม่เยอะนะครับ
อีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นฝั่งของ เนี่ยครับด้านนี้
แบบนี้ใช้พื้นที่ประมาณ6 คูณ
จะเป็นฝั่งของ
4 เมตรนะครับ
ผู้ที่เข้ามาทำการตรวจ
นอกอาคารเพราะฉะนั้นใช้พื้นที่น้อยมากนะครับ
นะครับ
เมื่อเทียบกับ
ด้านนี้จะเป็น negative pressure
คลินิกเดิมที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกัน
นะครับด้านนี้จะเป็น
ซึ่งอันนี้จะป้องกันการติดกันเองระหว่างผู้ที่เข้ามา
negative pressure ด้านนู้นจะเป็น positive pressure นะครับ
ตรวจด้วยแล้วก็ระหว่างผู้ที่เข้ามาตรวจกับแพทย์และพยาบาลที่ทำการตรวจ
อันนี้ก็เป็นจุดติดตั้งเป็นจุดติดตั้งในสนามเลยนะครับในที่ที่มีที่ว่างนะครับ ประมาณ 6 เมตรคูณ 4 เมตร
นะครับ ก็
ก็น่าจะมีพื้นที่ในการติดตั้งได้
สอบถามข้อมูลมากันได้นะครับที่เพจของเราหรือว่าที่
unit ที่ใช้งานจริงนะครับ
วชิระพยาบาลนะครับ
ก็อยู่นอกอาคารนะครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามขอบคุณครับ
การติด